ค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่ออรมนค่ะ
อ๋อคุณอรมนชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อแพรค่ะ
คุณแพรนะคะแพรปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
เรียนอยู่ค่ะ
ค่ะเรียนอยู่ที่ไหนคะ
เรียน เอ่ออยู่ที่มหาลัยเกษตรค่ะ สาขาวิทยาศาสตร์การอาหารค่ะ
อ๋อแล้วทำไมถึงชอบภาษาญี่ปุ่นคะคุณแพร
ทำไมถึงชอบภาษาญี่ปุ่น เพราะว่าชอบวัฒนธรรมเขาด้วยอะค่ะ ชอบตั้งแต่เด็กๆแล้ว แล้วก็เลยเหมือนกับสนใจอยากจะเรียนต่อที่ญี่ปุ่น ก็เลยมาเรียนภาษาด้วยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะเออแพรตอนนี้เรียนอยู่คอร์สเอ็นอะไรคะ
เอ็น สอง ค่ะ
ค่ะอยากทราบถึงแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะที่คุณแพรอยากมาเรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
อ๋อ คือมันเริ่มมาจากตอนที่เรียน เอ็น สาม อะค่ะ คือเรียน เอ็น สาม ตอนนั้นคือลองอ่านหนังสือเองอ่านยังไงก็สอบ เอ็น สาม ไม่ผ่าน ก็เลยลองมาเรียนดูเพราะว่าอ่านหนังสืออาจารย์แบงค์แล้วก็เห็นว่าแบบอ่านแบบมันละเอียดมากอะค่ะ ก็เลยลองมาเรียน เอ็น สาม แล้วพอเรียน เอ็น สาม แค่สามเดือนก็สอบผ่านเลย ก็เลยแบบประทับใจอาจารย์มากที่ว่าแค่ระยะเวลาสามเดือนสามารถเคี่ยวให้เราสอบผ่านได้อะค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาเรียน เอ็น สอง กับอาจารย์ต่อค่ะ
ค่ะแล้วเมื่อได้มาเรียนกับอาจารย์แบงค์ เอ็น สอง ประทับใจอาจารย์แบงค์ตรงไหนบ้างคะ
อ๋อที่ประทับใจอาจารย์ก็อาจารย์ทุ่มเทให้กับลูกศิษย์มากอะค่ะทุ่มเททั้งเวลาสอนทุ่มเททั้งก็คือบางทีเห็นว่าอาจารย์เหนื่อยอาจารย์สอนทั้งวันแต่อาจารย์ก็ยังพยายามสอนพยายามป้อนทั้งๆที่บางทีแบบพวกเราก็แบบเหนื่อยไม่ไหวแล้วเงี้ยค่ะอาจารย์ก็ยังพยายามแบบการบ้านก็ต้องทำอันนี้ก็ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยทำให้รู้สึกว่าประทับใจมากอาจารย์เป็นอาจารย์จริงๆอะค่ะที่ไม่ใช่แบบเป็นอาจารย์สอนพิเศษปกติธรรมดาทั่วไปอะค่ะ
ค่ะแล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะคุณแพร
อ๋อบรรยากาศในห้องเรียนเพื่อนๆน่ารักค่ะทุกคนเหมือนกับช่วยกันแบบมีคำถามอะไรก็ถามแล้วก็บรรยากาศในห้องเรียนก็ดีรู้สึกรู้สึกประทับใจอะค่ะรู้สึกว่าอืมมาเรียนไม่ได้ไม่ได้เหมือนกับต่างคนต่างเรียนทุกๆคนช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคุณแพรมีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
อ๋อก็อยากจะบอกอาจารย์ว่าขอบคุณอาจารย์มากค่ะที่ทำให้รู้สึกจากที่ประทับใจอาจารย์จากครั้งที่แล้วเนี่ยพอมาเรียนเพิ่มขึ้นรู้สึกประทับใจกับอาจารย์มากขึ้นอาจารย์อืมเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับลูกศิษย์จริงๆอะค่ะอยากให้ลูกศิษย์ได้อยากให้ลูกศิษย์สอบได้จริงๆเพื่อที่ว่าทำให้อนาคตของทุกคนก้าวหน้าขึ้นก็ขอขอบคุณอาจารย์จริงๆค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแพรค่ะ
ค่ะ